สวัสดีครับ ครับพุทธคุณพระเครื่องวันนี้ครับก็จะมาทำตามสัญญาไว้ ที่ให้ไว้กับทุกท่านนะครับเมื่อครั้งก่อนนะครับ ก็คือสืบเนื่องจากในคลิปแรกของผมนะครับที่ ได้นำเสนอเกี่ยวกับกระดาษยันต์ของหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกนะครับเนาะแล้วก็ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ย จะเป็นกระดาษยันต์ที่อยู่ในกรอบนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถ แสดงให้ทุกท่านเห็นได้ว่ากระดาษนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับมีความหนาความบางอย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยจะเอา ที่ไม่ได้อยู่ในกรอบนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรเนี่ยจะสัมผัสให้ดูให้ฟังเสียงดูนะครับแล้วก็ มาดูกันว่า มีเนื้อกระดาษเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรเก่ามากขนาดไหนนะครับ ก็วันนี้ที่เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันก็มี2แบบด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งที่เป็น แบบสีแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบที่เป็นขาวดำแบบนี้นะครับ ก็สำหรับพิธีหรือว่า ในวาระการออกนะครับปีก็คือเป็นปีเดียวกันนะครับ ปี 2491 นะครับ กระดาษยันต์ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับตรงนี้เขียนว่าที่ระลึกในงาน ฉลองสิ่งก่อสร้างนะครับ และก่อพระเจดีย์ข้าวเปลือกนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างอยุธยานะครับแต่ว่าถ้าเป็น สี ที่เป็นขาวดำแบบนี้นะครับจะเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับเนาะ นะครับตรงนี้จะเขียนว่ารูปหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก นะครับ อยุธยาอำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีความแตกต่างกันหลายจุดนะครับ อันแรกเลยที่น่าสนใจก็คือตรงนี้เนี่ยเขียนว่าที่ระลึกในงานสิ่งฉลองสิ่งก่อสร้างนะครับและก่อพระเจดีย์ข้าวเปลือก หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนะครับตรงนี้ เขียนว่าหน้าต่างเฉยๆนะครับ แต่ว่าที่เป็นขาวดำเขียน วัดหน้าต่างนอกนะครับนี่มีคำว่านอกด้วยเนาะ แต่คำว่าหน้าเนี่ยเขียนเหมือนกันคือนอหนูสระอาไม่เอก นอหนูสระอาไม่เอกเหมือนกันนะถ้าปัจจุบันเราเนี่ยหน้าต่างเราจะเขียน หน้าเหมือนหน้าตานะครับนะหอหีบนอหนูสระอาไม่โทนะครับหน้าต่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียนอยุธยานะครับตรงนี้เขียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วแถมมี อำเภอบางไทรด้วยนะครับอำเภอก็เขียนด้วยภาษาแบบโบราณนะครับเนาะครับ อำเภอนะครับปัจจุบันเราเขียน พอสำเภานะครับเนาะอำพอสำเภาสระเออนะครับแล้วก็บางไทร ไซอันนี้ก็ซอโซ่เลยตรงๆเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นภาษาในยุคปัจจุบันเราใช้ทอทหารรอเรือนะครับก็จะเป็นบางไทรนะครับเนาะ นี่ความแตกต่างกันระหว่าง2แบบนี้นะครับ มาดูว่ามีอันไหนอีกที่แตกต่างกันนะครับเนาะทั้งที่ ตามประวัติแล้วเนี่ยเป็นปีเดียวกันนะครับ2491เหมือนกันนะครับ จุดที่แตกต่างกันอีกก็ด้านล่างนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้เขียน ยันเนี่ยนะครับบอกกันไฟไหม้นะครับเนาะ แต่อันนี้ไม่ได้เขียนว่ากันอะไรนะไม่ได้เขียนไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้ ก็เขียน กันโจรผู้ร้ายนะครับกันโจรผู้ร้ายแต่นี้ไม่ได้เขียนไว้แต่ว่าเป็นยันอันเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้บอกชื่อยันเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกชื่อยันเฉยๆอันนี้เป็นยันนกคุ้มนะครับเนาะ กันไฟไหม้นะครับอัตถิโลเกสีละคุโนสัจจังโสจยนุทยานะครับเป็นคาถาวัตตกะปริตนะครับก็คือยันนกคุ้มนั่นเองนะครับ ก็ถัดมานะครับ ข้อแตกต่างกันนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับเขียน รูปหลวงพ่อบูชาเกิดลาภและขายของดีนะครับและกันภัยต่างๆนะครับ วันที่ 20 มีนาคม พ.ศ. 2491 นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ไม่ได้บอกว่า รูปหลวงพ่อจงรูปหลวงพ่อเหมือนเดิมจะเขียนว่า บูชาไว้กับบ้านกันภัยได้ต่างๆเป็นเมตตามหานิยม ค้าขายของดีมีลาภต่างๆและป้องกันไฟนะครับนะแล้วก็มีวงเล็บไว้ด้วยนะครับว่า ไม่ได้บอกบุญหรือเรี่ยอะไรนะครับนะครับเนาะแล้วก็เขียนที่มาด้วยนะครับว่าพิมพ์ที่ไหนนะครับก็คือพิมพ์ที่ร้านดำสว่าง อยู่ท่าข้ามสถานีอยุธยาจังหวัดอยุธยานะครับ อ๋อมีความแตกต่างกันนะครับเนาะ นี่มีบอกที่มาที่ไป ที่พิมพ์ด้วยนะครับลงพิมพ์ด้วยนะครับ เนาะ อีกอันนึงนะครับที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่เนื้อหานะครับเนาะ ไม่ใช่เนื้อหาที่เขียนข้างในนี้แต่ว่าเป็นขนาดครับ อาจจะต้องเอียงให้ดูนะครับเพื่อที่เห็นความยาวนะครับเนาะ ผมเอาที่เป็นสีซ้อนข้างล่างนะครับเนาะ เนี่ยครับ ความยาวนะครับความยาวหรือความสูงนะครับสีที่เป็นสีเนี่ยจะสั้นกว่านะครับแล้วก็ขาวดำจะยาวกว่า ประมาณ1เซนติเมตรนะครับเนาะ นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยความยาวของถ้าเป็นสีเนี่ยประมาณ21เซนติเมตรนะครับ21เซน ส่วนอันนี้ก็น่าจะประมาณ22นะครับเนาะเราดูความกว้างกันนะครับ กว้างนี่เท่ากันนะครับเนาะ น่าจะเท่ากันนะครับ หย่อนนิดหน่อยนะครับที่เป็นขาวดำหย่อนนิดหน่อย นะครับหย่อนนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยประมาณ 2-3 มิลนะครับ นะครับก็มีความแตกต่างกันนะครับเนาะแต่ส่วนอื่นๆก็เหมือนกันหมดนะครับ จำพวกยันอะไรต่างๆนะครับ ด้านข้างนี้ก็เขียน ยัน นวหรคุณนะครับเนาะเนี่ยครับอสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ แล้วก็ยันพุทธคุณ9นั่นเองนะครับเนาะ นวหรคุณนะครับอสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ พุทธสังมินะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พุทธสังมิเหมือนกันแล้วก็ณชาลิติ นี่ก็ณชาลิติเหมือนกันนะครับ อ๋อเหมือนกันเลยนะครับ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็มะอันนี้ก็มะเหมือนกันนะครับเนาะนี่ก็เขียนอะไร นะโม พุทธายะเหมือนกันนะโมพุทธายะเหมือนกันแต่ว่าตรงกลางเนี่ยตรงนี้จะเป็น น่าจะเป็นตัวอะนะครับเนี่ยเนาะอะครับส่วนอันนี้เป็น เหมือนจะเป็นณปัดตลอดนะครับเนี่ยเหมือนณปัดตลอดของหลวงปู่โตะเลยนะครับเนี่ยนะครับเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอ confirm อีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคในส่วนของ เนื้อหาหรือว่าขนาดก็ประมาณนี้นะครับความแตกต่างกันระหว่าง2แบบนี้นะครับเนาะเผื่อท่านไหนที่ผ่านหูผ่านตาก็จะได้โอ้รู้ว่าอ๋อแตกต่างกันอย่างนี้นี่เองนะครับเนาะ แล้วก็ส่วนกระดาษนะโอเค ความ เนื้อของกระดาษนะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ นะครับถ้าท่านที่อยู่ในยุค 90 แล้วกันนะครับยุค 90 เนี่ยเราจะเคยใช้กระดาษแบบนี้กันนะครับเนาะ กระดาษสากๆแบบนี้นะครับ นะฮะ ก็มีกลิ่นหอมๆกลิ่นกระดาษนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีความย่น แสงไฟของผมมันจะกระพริบนิดนึงนะครับ จะมีความย่นนะครับก็มองเห็นทะลุเลยนะครับ หอมนะครับ สัมผัสอย่างนี้แล้วหอมเลยนะครับถ้าท่านที่เคยสัมผัสกระดาษแบบนี้ก็อาจจะแบบพอเห็นกระดาษแบบนี้ปุ๊บก็กลิ่นก็จะมานะครับเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ความ สากๆนะครับเนื่องจากเทคโนโลยีสมัยก่อนนะครับเนาะ ไม่เหมือน A4 ปัจจุบันนะครับ A4 ปัจจุบันจะลื่น จับนี้ไม่มีเสียงนะครับเนาะครับ แต่ถ้าเป็น อย่างเนี้ยรุ่นเก่าอย่างเงี้ยก็จะมีความสากนะครับเนื่องจากว่าเทคโนโลยีในการผลิตไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็การพิมพ์สีต่างๆนะครับก็มีอันนี้ก็จุดด่างดำนี่ก็เป็น ความเก่านะครับเนื่องจากว่าเก็บมานาน ก็มี ความเก่าเป็นไปตามกาลเวลาของกระดาษ ของยันนะครับเนาะขอบพวกอะไรนี่ก็อาจจะมี ยุ่ยบ้างนะครับเนาะไม่คมละนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับจากที่เคยได้ สัญญาไว้นะครับว่าจะเอามา เนื้อกระดาษแบบนี้มาให้ดูกันนะครับวันนี้ก็มาก็พอดี เจอทั้งขาวดำแล้วก็ทั้งสีด้วยเลยก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ดูกันว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับระหว่าง2อันนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดก็เป็นหลวงพ่อจงเหมือนกันนะครับหลวงพ่อจงก็อย่างที่ ได้กล่าวไปแล้วนะครับเมื่อคลิปก่อนๆก็คืออยู่ใน4อรหันต์4เกจิดังยุคอินโดจีนนะครับเนาะก็คือจาดจงคงอีนั่นเองนะครับเนาะหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงเนี่ยนะครับหลวงพ่อจง แล้วก็หลวงพ่อคงหลวงพ่ออีนะครับซึ่งเป็นเกจิยุคอินโดจีนนะครับยุคอินโดจีนนี่ไม่ต้องพูดถึงว่า พวกโจรผู้ร้ายเสือต่างๆเสือนี่หมายถึงโจรนะครับนะ จะชุมขนาดไหนนะครับมันแม้แต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ยังเอาไม่อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยการที่หลวงพ่อจงเนี่ยมียัน กันโจรผู้ร้ายเนี่ย แสดงว่า ชาวบ้านนะครับ ต้องนับถือมากๆนะครับในการที่ เชื่อใจได้เอาว่าง่ายๆคือไว้ใจได้นะครับถึงขนาดว่าต้องมียันกันโจรผู้ร้ายติดบ้านนะครับ ถ้าปัจจุบันนี้เราก็คงจะบอกอ๋อกันโจรผู้ร้ายก็อะไรอ่ะ กล้องวงจรปิดไงนะครับเสียงไซเรนเสียงสัญญาณต่างๆตำรวจอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่นี้สมัยนั้นไม่มีนะก็เลยต้องใช้ยันกันโจรผู้ร้ายนะครับแสดงว่าบรรดาโจรผู้ร้ายเนี่ยแค่เห็นยันหลวงพ่อจงอยู่ที่บ้านใครเนี่ยคงจะไม่กล้าขึ้นนะครับนั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ยุคเก่านะครับนั่นสมัยยุคอินโดจีนนะครับซึ่งเน้นในเรื่องของความคงกระพันนะครับสายเหนียวอะไรต่างๆนะครับยุคอินโดจีนนะครับเนาะครับก็ หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบกันนะครับในเรื่องที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าท่านมีความชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดติดตามช่องพุทธคุณพระเครื่องไว้นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการนำสิ่งดีๆหรือว่าข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้ทุกท่านอีกในอนาคตถัดไปนะครับเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจากลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับก็ขออาราธนา บุญบารมี ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเนาะครับ ปกปักรักษาทุกท่านนะครับให้อยู่ดีมีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเฮงๆทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ